สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพอพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดน วันนี้พาพี่น้องมากินค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศบดีฝนตกเบิ้ดมื่อค่ะพี่น้องทั้งฝนทั้งลมแรงประเทศสวีเดนค่ะ มันก็เลยเกิดอาการง่วงนอนค่ะพี่น้องขาของแก้ง่วงมาค่ะพี่น้องขา ของแก้ง่วงบาทในผ้าพี่น้องมากินยั่วยั่วยั่วพี่น้องเจ้าค่ะนี่ค่ะ บักแอปเปิลเขียว บักแอปเปิลดิบค่ะพี่น้องค่ะ บักแอปเปิล <laughs> เขียว บักแอปเปิลเขียวเนาะพี่น้องเนาะกับแจ่ว กับแจ่วปลาร้า นัวนัวข้นข้นค่ะพี่น้องค่ะเห็นบ่นี่เห็นบ่ค่ะพี่น้องค่ะมามามาค่ะ เฉพาะแจวเราก็น้ำลายไหลแต่กี้ก็ซิมไปแล้วล่ะค่ะนะมามามาค่ะพี่น้องค่ะ อากาศน่านอน มันก็เลยอาศัยของแก้ง่วง ปลาร้าข้นๆน้ำตาล ซีรสรสดี หอมแดง ค่ะ บักแอปเปิลแอปเปิลค่ะพี่น้องค่ะมาเด้อมาเด้อค่ะพี่น้องเจ้าขามาเด้อค่ะ อ่ากินแล้วเด้อบาทนี่บักแอปเปิลแอปเปิลค่ะพี่น้อง โอ้ยน้ำลายไหลน้ำลายไหลค่ะ คนอีกก่อน อืม อืมอืมสุดยอดอีหลีตัวนี้ค่ะพี่น้องมาเด้อน้ำลายไหลน้ำหมอมแม่บ่ล่ะ อืม อืม แก้ได้อยู่พี่น้องแก้ได้อยู่ค่ะ อือหืออากาศบ่ายๆช่วงบ่ายๆมีแต่นอนเอกเรียกกลากไปใส่ก็บ่ได้ฝนตก อื้อหือ ใส่พริกผงค่ะพี่น้อง พริกผงขัวเอง หอมหอม อืม อืม เปรี้ยวปิ๊ด บักม่วงน้อย บักขามน้อย บักย่อม รวมเบิดอยู่นี่ค่ะ บักม่วงน้อย บักขามน้อย บักย่อมบ่มี มีบักเปิ้ล มีบักเปิ้ล ทดแทนได้ด้วยพี่น้องเด้อทดแทนได้อยู่ อื้อหือ มาเด้อพี่น้องเด้อ อืม อือหือ <laughs> กินยั่วยั่ว ยั่วๆพี่น้องค่ะ ยั่ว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 ๆ หั่นหอมบางๆ อืม นอนเอกเลกเอกเลกเบิดมื้อแล้วก็ หาแนวกินตัวค่ะพี่น้อง คืออยู่ อืม อืม อื้อหือ คักอีหลีได้พี่น้องเลยบ่ได้เว้าเล่นเด้อ คักอีหลีอยู่ค่ะ บักม่วงน้อยบักขามน้อยบักยมมารวมอยู่ในนี่เบิดนี่ล่ะ ยั่วๆพี่น้องยั่วๆ อืม อืม แจ่วเข้มข้น แจ่วเข้มข้น น้ำตาล ปี๊บ น้ำตาลปี๊บ ปลาร้าต้มสุก อืม ใส่น้ำตาลลงไป ใส่รสดีลงไป สุดยอดค่ะพี่น้อง อืม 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 มาเด้อพี่น้องเด้อ มามามาค่ะ คำใหญ่ๆ อืม มันบ่มีบักยม มันบ่มีบักขามน้อยบ่มีบักม่วงน้อย คือเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อืม อากาศช่วงนี้ประเทศสวีเดน ฝนตกค่ะพี่น้องค่ะ ฝนตกแต่ตกปรอยๆ ฝนตกลิ่น แต่ลมมาแรง แห้งจน เอ่อต้นไม้หักพุ่นละค่ะ อืม คำสุดท้ายพี่น้องคะ อืม แซ่บๆ ยั่วๆ โอ้แซ่บอีหลีอยู่ค่ะพี่น้องค่ะแซ่บเป็นตะนาย อันทั้งนี้กิน บักแอปเปิลเขียว แทนบักม่วงน้อยบักขามน้อย บักย่อมเนาะพี่น้องเนาะ คันอยู่บ้านก็สิพุ่นละตำบักย่อมพุ่นละค่ะพี่น้องค่ะตำกล้วยตำบักย่อมพุ่นละ อยู่บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ พี่น้องเจ้าขาติดตามแล้วคันถูกใจบ่ถูกใจกะกดให้แน่บ่ถูกใจกะกดค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกเสียงทุกสายจริง ๆ นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ